สวัสดีตอนเช้าค่ะ คลิปนี้พามาเช็คพื้นที่สีเหลืองของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกสี่ หรือวันนี้นี่เองนะคะ มีที่ภาคอีสานและภาคใต้ค่ะ พร้อมเช็คเรดาร์กรุงเทพมหานคร และเรดาร์ภาคอีสานค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลย พื้นที่สีเหลืองในวันนี้ได้แก่ชัยภูมิ โคราช ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ต่อกันที่สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ นราธิวาส ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี สตูล ยะลา นราธิวาส และระนองค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นพื้นที่สีเหลืองเป็นบริเวณเสี่ยงภัยฝนตกหนักของวันนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ผลตรวจเรดาร์บอกเลยว่าวันนี้มีฝนหลายพื้นที่ เรดาร์กรุงเทพตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดสมุทรปราการและกรุงเทพมหานคร เขตบางบอน บางแค เขตประเวศ เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ โดยกลุ่มฝนบริเวณกรุงเทพมหานคร เขตหนองจอก เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจ้า ต่อกันที่อีสานตอนบนตรวจเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจ้าหมายเลขหนึ่งพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอโซ่พิสัย อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ต่อกันที่อีสานตอนล่าง ตรวจเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกลุ่มฝนอ่อนในเขตประเทศลาวและกัมพูชา กลุ่มฝนปานกลางในเขตประเทศลาว กลุ่มฝนหนักตรวจไม่พบค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวกลางวันเช็คเรดาร์ตรวจฝนให้จ้า บ๊ายบาย